ทาโร่ จอมขี้เกียจนานมาแล้วณที่แห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ยังมีทาโร่เด็กชายที่คุณเรียกได้ว่าเป็นเด็กชายที่ขี้เกียจที่สุดในโลกนี้ ทาโร่จะนอนอยู่บนแคร่หน้ากระท่อมของเขาทั้งวัน โดยที่ไม่ทำอะไรนอกจากคุยกับคนที่เดินผ่านไปมา ทาโร่เป็นคนที่พูดได้เก่งมากๆและแม้ว่าเขาจะไม่ทำอย่างอื่นนอกจากนั้น ผู้คนก็ยังชื่นชอบในตัวของเขา ไม่มีใครรู้ว่าทาโร่มาจากไหน ชาวนาเจอเขาตอนยังเป็นทารกและคงจะรับเขาเป็นลูกชายแต่ทาโร่นั้นขี้เกียจเกินไปเขาจึงทนไม่ได้ที่มีลูกชายขี้เกียจขนาดนี้ ชาวนาจึงให้กระท่อมหลังน้อยให้เขาอยู่ตามลำพัง ด้วยเสน่ห์ในการพูดของเขาชาวบ้านต่างก็อยากจะช่วยเหลือเขา จึงมักนำอาหารมาและดูแลกระท่อมให้เขายังกับว่าเป็นบุญคุณที่ทาโร่รับความช่วยเหลือเอาไว้ วันหนึ่งคุณนายชินฮวนเอาเกี๊ยวมาให้กับทาโร่ กินเกี๊ยวตอนที่ยังร้อนสิทาโร่ ถ้าหากวันนี้ข้าไม่มีแขกข้าคงทำให้เจ้ากินเองแล้วขอโทษจริงๆนะแต่กินได้ใช่ไหมล่ะ
คุณนายชินฮวน กับคนอื่นมีเพียงท้องข้าที่พึงพอใจกับอาหาร แต่กับท่านเอาไปทั้งวิญญาณเลย เกี๊ยวของท่านอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นเลยคุณชินฮวน ขอบคุณครับ
อ๋อแหมเจ้าเนี่ยน่ารักจริงๆเลย ทาโร่พยายามกินเกี๊ยวทั้งๆที่นอนอยู่ แต่มันก็ตกลงที่พื้น
โอ้ไม่นะ
ด้วยความขี้เกียจสันหลังยาวของทาโร่เองเขาจึงไม่แม้แต่ที่จะคิดไปหยิบเกี๊ยวที่มันหล่นลงไป เขาจึงปล่อยมันเอาไว้ที่นั่นและรอให้มีคนผ่านมาเพื่อหยิบมันให้กับเขา หลายชั่วโมงผ่านไป ไม่มีคนเดินผ่านมาเพราะมันเป็นฤดูร้อนที่ร้อนมากๆในที่สุดผู้สูงศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเดินผ่านกระท่อมของทาโร่ไป
สวัสดีครับท่านผู้สูงศักดิ์ เจ้ารู้จักข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านครับ กิริยาแบบสุภาพบุรุษกับกองคาราวานผู้ติดตามและผู้ดูแลท่านคงจะมีตำแหน่งที่สูงมากเลย <laughs> ข้าประทับใจกับคำพูดของเจ้าและข้าคือผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ ท่านครับถ้าท่านมีเมตตาซะหน่อยช่วยขอให้คนของท่านช่วยหยิบเกี๊ยวให้ข้าหน่อยได้ไหม <laughs> แล้วทำไมเจ้าไม่หยิบเองล่ะ หรือว่าเจ้าป่วยอยู่งั้นเหรอ โอ้ไม่เลยครับท่านแต่ว่าคนที่กำลังนอนสบายเช่นข้า ก็คงไม่มีใครอยากจะลุกหรอกครับและยังไงท่านและคนของท่านก็ต้องเดินผ่านมันอยู่แล้วนี่ แต่ว่าเวลาของเราไม่สำคัญเท่าของเจ้าหรือพ่อหนุ่มทำไมเราต้องหยุดระหว่างทางเพื่อทำในสิ่งที่เจ้าเองก็ทำให้ตัวเองได้ล่ะฟังนะถึงเจ้าจะดูน่าสนใจแค่ไหนหาอะไรทำซะข้าถึงจะช่วยได้ ทำอะไรล่ะ ข้าจะต้องการอะไรขนาดนั้นน่ะถึงต้องไปเสียเวลาทำแบบนั้นกันล่ะ ท่านใจดีมากจริงๆครับ แต่การลงมือทำไม่เหมาะกับข้าหรอก <laughs> มาทำงานให้ข้าสิออกไปดูโลก โลกนี้คือท้องฟ้าและนกและแม่น้ำและต้นไม้ตรงนี้ข้าก็เห็นชัดดีนะท่าน ขอบคุณที่ท่านทรงมีเมตตาแต่ขอยืนยันว่าตอนนี้ข้ามีความสุขดี งั้นลองไปทำให้คนอื่นมีความสุขดูบ้างไหม ท่านผู้สูงศักดิ์ครับ ท่านต้องได้เห็นว่าคนมีความสุขมากแค่ไหนที่ได้คุยกับข้าท่านเองก็ยังยิ้มหวานอยู่เลยนี่ ไม่มีใครบังคับคนที่ไม่ต้องการได้
และผู้ว่าก็เดินจากไป แต่ทาโร่กลับรู้สึกเป็นคนสำคัญมาก และบอกทุกคนว่า ท่านผู้ว่าหยุดคุยกับเขาและเสนองานให้ทำด้วย ผู้คนก็ยิ่งเข้ามาหาและเอาของมาให้เขามากยิ่งขึ้น วันหนึ่งนักตกปลาเดินผ่านมา ทาโร่อยากจะกินปลามากเลยในวันนั้น ทาโร่ก็เลยขอเขา
นี่ท่านนักตกปลา ท่านจับปลาได้เยอะเลยนะเนี่ย ท่านต้องเป็นนักตกปลาชั้นยอดแน่ๆเลย พวกมันก็แค่ปลาใครๆก็จับมันได้ทั้งนั้นแหละ ท่านช่วยทำให้ข้ากินในคืนนี้ได้ไหม ข้าได้ยินว่าท่านทำอาหารจากปลาได้เก่งมากเลย ทาโร่แทนที่จะนอนนิ่งทั้งวันพรุ่งนี้มากับข้าไหมล่ะ ข้าจะสอนให้ตกปลาและทำอาหารเอง ข้าไม่แบ่งอะไรให้ทั้งนั้น ลุกขึ้นและไปเรียนรู้เอาเองสิ โลกใบนี้ใหญ่กว่าแคร่ที่เจ้านอนทั้งวันมากนัก โลกนี้คือท้องฟ้าและนกและแม่น้ำและต้นไม้ตรงนี้ข้าก็เห็นชัดดีนะขอบใจ <laughs> ทาโร่ เจ้าเหมือนกับกบโอซาและคิโอะข้าจะเล่าให้เจ้าฟังก็แล้วกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีกบสองตัวอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น โอซาอาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งในรูใกล้เมืองโอซาก้า และคิโอะอาศัยอยู่ในลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านเมืองคิโอโตะ ทั้งคู่อยากออกไปผจญภัย ข้าอยากไปผจญภัยดูว่ามีสมบัติอะไรซ่อนอยู่บ้างอบ
ข้าก็อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่หลังภูเขา น่าจะเป็นอะไรที่เราไม่นึกไม่ฝันแน่นอนเลยแหละอบ
ดังนั้นวันหนึ่งเจ้ากบน้อยทั้งสองเดินออกจากเมืองอันสงบ โอซาออกจากรูและคิโอออกจากลำธาร พวกเขากระโดดข้ามป่าและในที่สุดก็มาถึงภูเขา ที่กั้นระหว่างโอซาก้าและคิโอโตะทั้งคู่ปีนขึ้นไปบนภูเขาจากแต่ละด้าน เจ้าคงจะพอเดาได้ว่าทั้งคู่ตกใจเมื่อไปถึงยอดเขา และเห็นกบตัวน้อยอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้า เจ้าจะไปผจญภัยกันเหรอ
เจ้าก็จะไปอย่างนั้นเหรอ
แต่เจ้าต้องยอมรับนะ ว่ามันเหนื่อยจริงๆ
โอ้ ดูเท้าข้าสิทั้งแตกแล้วก็ผุพองนะ
เจ้าคิดว่ามันคุ้มค่าไหมเนี่ยทั้งโลกมีแค่ชายหาดและทรายนี่นา
อ้อไม่รู้สินะทั้งโลกก็มีแค่แม่น้ำและต้นไม้นี่นา อ๋อเดี๋ยวนะ ชายหาดอะไร
โอ้ มีน้ำมากมายเลยล่ะ
เหมือนกับแม่น้ำ
ก็มั้งนะ กบตัวน้อยอย่างเราจะเห็นโลกจากบนนี้ได้ไหมอบ
อ๋อไม่แน่หากเรายืนสองขาและยืดตัวแบบยืดสุดๆไปเลยนะ
เจ้าก็คงจะเห็นเมืองของข้าอบและข้าก็คงจะเห็นเมืองของเจ้าจากภูเขานี้
และข้าก็คงจะรู้ว่าหาดของเจ้าเหมือนแม่น้ำของข้าไหม
และข้าก็จะเห็นว่าแม่น้ำของเจ้าเหมือนหาดของข้าไหมอบ กบทั้งสองจึงยืดตัวขึ้นยืดจนสุดเพื่อดูข้างล่างว่าโลกนี้มีสมบัติอะไรรออยู่ โอซาหันไปด้านเมืองคิโอโตะและคิโอหันไปทางโอซาก้าและพวกเขาลืมไปว่าตัวเองเป็นกบและมีตาอยู่ข้างหลังหัว ดังนั้นเมื่อพวกเขายืดตัวและแงนหน้าขึ้นมองฟ้าตาพวกเขาก็เห็นแต่ข้างหลัง ซึ่งก็คือเมืองของตัวเอง แม่น้ำของเจ้าเหมือนทะเลข้าเลย
และทะเลของเจ้าก็เหมือนแม่น้ำของข้าเลย
นั่นแหละพวกเขาจึงพลาดสมบัติของโลกนี้ไป เจ้าก็มีตาอยู่ข้างหลังเหมือนกันหรือเปล่าทาโร่
<laughs> คืนนั้นทาโร่นอนไม่หลับเขาไม่ชินกับการถูกล้อเลียนและเมื่อคิดถึงคำพูดของทั้งท่านผู้ว่าและนักตกปลาทาโร่รู้ว่าพวกเขาพูดถูก ทาโร่จึงตัดสินใจว่าจะไม่ให้ใครล้อเลียนเขาได้ เขาไปเก็บของที่มีและเดินทางไปพบกับท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าพอใจและเมื่อทาโร่ยังไม่ได้รับบทเรียนอะไรเขาจึงถูกแต่งตั้งให้ทำงานในสวนของวัง เมื่อทาโร่ได้ลงมือทำงาน เขาก็รู้ว่าเขาชอบมันมากๆเหงื่อที่ไหลลงมาจากหน้าผากการล้างหน้าและมือด้วยน้ำเย็นๆหลังจากที่ทำงานมาหนัก ความสุขที่งานสำเร็จความรื่นรมที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำเพื่อดอกไม้ในการกำจัดวัชพืชรดน้ำพวกมันและปกป้องมันจากแมลงเป็นครั้งแรกที่ทาโร่รู้สึกมีประโยชน์และเป็นที่ต้องการในโลกใบนี้และความรู้สึกนั้นช่างวิเศษ เขาทุ่มเททำงานด้วยความจริงใจ จนคนสวนในวังชื่นชมและแม้แต่เจ้าชายก็สังเกตได้
เขาคือใคร ทาโร่ครับท่านลูกศิษย์มือดีของข้า ไม่ใช่แค่ดูแลต้นไม้และดอกไม้เท่านั้นแต่เขารักพวกมันสุดหัวใจ
นั่นคือความจริงคำพูดหวานๆที่ทาโร่เคยใช้เพื่อเอาใจคนที่ดูแลเขาตอนนี้ออกมาเป็นบทกลอนซึ่งเขาร้องให้กับท้องฟ้าดวงดาวและจิตวิญญาณของเขาเอง
เป็นเพราะเจ้าหรือหัวใจของข้าที่เบ่งบานด้วยความปีติด้วยความงามของเจ้า
ทุกคืนหลังพระอาทิตย์ตกดินและไม่มีอะไรในสวนให้ทำแล้วทาโร่จะเริ่มร้องบทกลอนทุกคนในวังจะมารวมตัวเพื่อฟังเขา
ช่างลึกซึ้งยิ่งนักข้าอยากรู้ว่าเขามาจากไหน พ่อแม่เป็นใครกัน
ดังนั้นเจ้าชายจึงสั่งให้สืบสวน และก็พบว่าทาโร่ก็คือลูกของเจ้าชายที่ถูกลักพาตัวไปจากสวนนี้ในตอนเด็กๆ ทาโร่จึงกลายเป็นลูกของเจ้าชายและเขาก็มีทั้งกองทัพคอยรับใช้ แต่ทาโร่ไม่เพียงทำงานด้วยตัวเองแต่เขายังทำเพื่อความผาสุกของอาณาจักร เขาไม่ปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจอีกเหมือนหนึ่งในกลอนของเขา
ความสุขใดๆก็ตามบนโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความสุขที่หลั่งไหลไปยังผู้อื่น จากสิ่งที่เจ้าเลือกทำ
ความขี้เกียจคือกับดัก แต่เมื่อเราทำลายมันได้ โลกที่กว้างใหญ่และสวยงามจะปรากฏอยู่ตรงหน้า และจะพบกับความสุข อย่างเช่นทาโร่ไงล่ะ